สวัสดีค่ะ kuleechannel สวัสดีพ่อแม่พี่น้องยินดีต้อนรับ พ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนค่ะ สวัสดี FC แฟนคลับอีหลาน้อยน้องอุ๋งอิ๋งนะคะบ่ว่าทั้งอยู่ในประเทศและก็ต่างประเทศพี่ๆน้องๆต่างแดน สวัสดี FC แฟนคลับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง ทุกผู้ทุกคนแล้วก็สวัสดีอ่าศิลปินทุกคนที่อยู่ในคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ สวัสดีแฟนคลับช่อง kuleechannel คนศรีสะเกษค่ะ ขอบคุณค่ะมื้อนี้ก็เป็นอีกมื้อหนึ่งก็สิมาเว้าข่าวเกี่ยวกับอีหลาน้อย ข่าวดีๆข่าวงามๆของอีหลาน้อยเด้อค่ะ ว่าเป็นจั่งใดนะคะอ่าจากเมื่อวานนี้พี่น้องก็คือสิได้เบิ่งรายการอีหลาน้อยออกนะคะ ช่วงเช้านะคะอีหลาน้อยก็ได้ออกข่าวนะคะ ในเรื่องหยังเนาะค่ะได้ไปถ่ายรายการเด้อด้วยความฮักความแพงเนาะค่ะเมื่อวานนี้อีหลาน้อยก็ได้ไปถ่ายรายการหมอลำไอดอลสองนะคะ คัดเลือกนะคะ เป็นชุดที่อยู่กับพ่อบอสโจยมนินทร์นะคะ อีหลาน้อยก็หนักใจเติบอยู่เด้อค่ะเด้อแต่ก็ว่าอีหลาน้อยก็สู้นะคะด้วยศักยภาพและก็พัฒนาตนเองมาอย่างต่อเนื่อง อีหลาน้อยสู้แรงค่ะสู้แรงในเรื่องการที่จะเฮ็ดหยังก็ตามนะคะ kuleechannel ก็ดีใจดีใจหลายๆนะคะ ที่น้องมีปฏิน้องมีความสามารถแล้วน้องก็เป็นได้ถ่ายรายการต่างๆ อย่างซุปเปอร์เทนนะคะ ปีที่แล้วก็จะเห็นว่าอีหลาน้อยก็ได้ออกรายการซุปเปอร์เทนจึงได้รู้จักน้องโซเฟียนะคะเป็นไอดอลของโซเฟียนะคะครูลีก็จะบอกว่าความรู้สึกนะคะ อยากบอกพี่ๆน้องๆทุกคนนะคะครูลีน่ะก็มีความสุขในการชม ถึงแม้นว่าวัยครูลีจะอาจจะ หกสิบหก ปีนะคะ แต่ก็สู้แล้วก็อยากจะให้พี่น้องได้เห็นว่าอ่าการชมคลิปนะคะที่พยายามที่จะพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่องนะคะ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกดติดตามให้นำแหน่เด้อค่ะครูลีก็คิดว่าการที่เราสิเฮ็ดหยังก็ตามด้วยความตั้งอกตั้งใจ ที่สำคัญเราต้องมีความสุขในการพัฒนาตนเอง ก็เลยได้เอาความสุขมาฝากพี่น้อง FC แฟนคลับอีหลาน้อยน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ ให้เห็นถึงพัฒนาการของลูกสาวแห่งชาตินะคะ ของซุปตาร์ตัวน้อยนะคะเมื่อวานนี้เพิ่นก็ถ่ายทำคือสิได้ทำงานหนักอยู่นะคะ แต่ละก็มื้อนี้นะคะก็เป็นอีกมื้อหนึ่งนะคะ ที่มีการอ่าอ่าอามาเดี่ยวก็พูดว่าจะมีการถ่ายอ่าทำสัญญานะคะกับอ่า กับการขายไอ้สาหร่ายนะคะอ่าเถ้าแก่น้อยนะคะ แล้วก็จะมีการไลฟ์สดใน TikTok บ่นะคะเฮาก็ต้องมาติดตามนะคะ อีหล่าน้อยของเฮานะคะ เป็นเด็กน้อยที่ใสซื่อแล้วก็บริสุทธิ์นะคะ เป็นคนรู้ความมีความกตัญญูนะคะพี่น้อง กตัญญูกับคนที่มีบุญคุณและอีหล่าน้อยบ่เคยที่จะเลือกที่รักมักที่ชังฮักซุคนถึงแม้นว่าอ่าเฮาจะเป็น FC ที่ว่าบ่ได้มีเงินเป็นหมื่นหรือว่าอ่าห้าพันมอบให้อีหล่าน้อยเฮาก็มีตามกำลังอีหล่าน้อยก็บ่ได้เลือกเดะค่ะอีหล่าน้อยก็รับนะคะเฮามีของฝากเล็กๆน้อยๆนะคะก็ไปฝากนะคะนี่คือความฮักความแพงของทุกคนนะคะอีหล่าน้อยให้ความเท่าเทียมกันนะคะสังเกตว่าอีหล่าน้อยก็สิมีโปรเจกต์นะคะอีกอันหนึ่งนะคะพี่น้องก็จะได้อัดรายการนะคะรายการหยังเฮาไปเบิ่งกันเนาะพ่อบอสโจเพิ่นว่ารายการโหนกระแสนะคะก็มีแจ้งมาว่าเอ่ออีหล่าน้อยกับพ่อบอสโจอาจจะได้ไปเว้าเรื่องภาพยนตร์คายอ้อเนาะพี่น้องเนาะนี่ก็อีหล่าน้อยเฮานี่บ่ธรรมดานะคะดังๆแล้วก็ปังๆเด้อพี่น้องนี่ล่ะความฮักความแพงของพ่อแม่ FC เพิ่นได้เข้าไปชมกลุ่มปิดนะคะกลุ่มปิดของหมอลำนะคะอ่าราคาเก้าสิบเก้าบาทเพิ่นก็เห็นพัฒนาการของอีหล่าน้อยนะคะนอกจากนี้เด้อพี่น้องเนาะนอกจากอีหล่าน้อยสิได้ไปรายการโหนกระแสกับพ่อบอสโจยมนินทร์แล้วนะคะอีหล่าน้อยก็ยังสิได้ไปอ่ามีฝ่าย Workpoint นะคะก็มาถามว่าอ่าช่วงว่างตอนใดนะคะซึ่งรายการนั้นคือรายการคุณพระช่วยค่ะยี่สิบปีของคุณพระช่วยนะคะที่ Workpoint เพิ่นมาถามอีหล่าน้อยฮู้โตยังว่าเจ้าของดังนะคะพ่อแม่ FC ได้ฟังแล้วขนลุกนะคะอุ้ยดีใจหลายดีใจกับลูกสาวดีใจกับอีหล่าน้อยซุปตาตัวน้อยอ่าหรือว่าอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งรัตนาพรหอมหวนลูกแม่หน่อยลูกพ่อเอกนะคะหรือว่าอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะนี่ล่ะคือความดังพอว่าตายอีหล่าน้อยสิได้ออกคุณพระช่วยนะคะก็รอดูนะคะรอติดตามเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อรอให้กำลังใจลูกสาว FC แฟนคลับเฮาอย่าถิ่มอย่าปะอีหล่าน้อยเด้อนะคะให้อีหล่าน้อยเพิ่นได้มีอ่าโอกาสที่จะได้ถ่ายที่จะจะได้เอาสิ่งดีๆงามๆเอาพัฒนาการของเจ้าของออกมาโชว์ออกมาออกทีวีโทรทัศน์ค่ะ สำหรับช่อง kuleechannel นี่ค่ะก็รอว่าปาฏิหาริย์มีจริงบ่นะคะครูลีก็เคยคิดว่าจากครูลีมีเพื่อนอยู่ห้าร้อยนะคะปัจจุบันก็มีเพื่อนขึ้นมาตอนนี้ก็ได้ สามพันแปดร้อย นะคะก็บ่ทันอยากจะอธิษฐานหยังแต่หากคิดว่าถ้าปาฏิหาริย์มีจริงนะคะก็ขอให้ได้ไปเบิ่งอีหลาน้อยในวันเปิดวงนะคะก็จะมอบถ้าแม่นมีรายได้จากการผ่านเป็นอ่ามีรายได้จากช่องนะคะ YouTube ก็จะแบ่งปันมาลัยให้อีหลาน้อยอย่างน้อยก็ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะแต่ช่องครูลีเป็นช่องน้อยๆเพิ่งมีเพื่อนนะคะมีผู้ติดตามบ่หลายครูลีก็ขอฝากพี่น้องทุกคนที่เขามาชมเขามาให้กำลังใจเนาะค่ะเนาะจังใดก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์ในช่องให้นะคะก็คิดว่าหากมีโอกาสจะได้มอบมาลัยซึ่งในทุกคณะที่ครูลีได้เข้าไปชมอีหลาน้อยตลอดระยะเวลาสองการแสดงจนฮอดปิดสองรอบแล้วครูลีก็ได้ไปให้มาลัยอีหลาน้อยหน้าเวทีค่ะได้ไปจ้างเบิ่งนะคะบางหม่องก็สองร้อยถ้าอยู่กรุงเทพถ้าอยู่ศรีสะเกษอยู่อุทุมพรก็ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบกับหนึ่งร้อยสี่สิบค่ะพี่น้องก็ได้มาลัยไปให้ก็มีความภูมิใจนะคะภูมิใจหลายหลายที่ได้ไปเบิ่งตรงหน้าน่ะเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงหรือมินิคอนเสิร์ตนะคะอย่างเช่นนวนครครูลีก็ได้ไปนะคะก็คิดว่าถ้าพี่น้องให้ความอนุเคราะห์เขามาชมก็กดถูกใจกดติดตามในช่องให้แน่เพราะว่าเพื่อจะได้อนาคตถ้าแม่นครูลีมีรายได้เดือนแรกก็จะให้ ห้าเปอร์เซ็นต์ และเดือนถัดฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนนึกว่าครูลีนี่อายุหกสิบหกปีนะคะแล้วก็จะไปเรียนทำ YouTube กับพ่ออ่าพ่อบอสโจก็จะได้เอิ้นอาจารย์โจนะคะก็เลยได้ขอนะคะขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ได้มีค่าน้ำมันให้ค่าใช้จ่ายค่าโรงแรมค่าที่พักนะคะไปไสต้องมีค่าใช้จ่ายก็ฝากพี่น้องกดติดตามให้กำลังใจแน่เด้อค่ะแล้วก็การที่ได้ไปชมหน้าเวทีครูลีก็ได้ไปให้มาลัยน้องทุกครั้งหรือมีของไปฝากน้องนี่คือความสุข รักอย่างบ่มีเงื่อนไขแล้วก็จะรักน้องตลอดไปขอกำลังใจจากพี่จากน้องที่เป็น เอฟ ซี เป็นแฟนแฟนคลับของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนำของน้องอุ๋งอิ๋งนำนะคะเนาะให้เปิดโอกาสให้ครูลีได้ทำหน้าที่ยูทูบเบอร์นะคะสุดท้ายและท้ายนี้ก็ขอให้พี่น้องทุกคนนะคะจงเฮงๆปังๆมีโชคมีลาภนะคะอ่าให้ได้สมปรารถนาทุกเรื่องสวัสดีค่ะ